สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ ควรให้โอกาสอีกไหม มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ หรือว่าจะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าควรให้โอกาสอีกไหม อุ๊ปส์ สักครู่นะคะ เหมือนจะหล่นลงไปด้านล่างอีกสักใบหนึ่ง มาแล้วค่ะ สุดที่รักของเรานี่เองนะคะ ใบแรก The Fool ค่ะ ว้าว เริ่มต้นกับปิดท้าย เป็นไพ่ใบแรกแล้วก็ปิดใบปิดใบโปรด ตื่นเต้น โอเคค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเค The Fool Knight of Coins Seven of Cups Six of Coins ปิดท้ายด้วย The Sun <laughs> ไม่บอกก็รู้ว่า <laughs> ใจคุณนะให้อภัย คนคนนั้นไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่า มันมีความสุข มากมายอยู่ตรงนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันเหมือนอาจจะ energy เขาค่อนข้างช้าๆนิดนึง แล้วก็ อาจจะ ช่วงนี้เหมือนมันเหมือนไม่ค่อยมี action อะไรเท่าไหร่นะคะ พอมันไม่มี action เราอาจจะไม่แน่ใจใช่ไหมว่าแบบควรจะทำยังไงกับเขาดี นะคะ เราไม่เห็นรู้สึกว่าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจนะ แต่กลับรู้สึกว่า ทำไมเรากลับรู้สึกว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ตั้งคำถามเนี้ย เพื่อที่จะถามตัวเองว่า คุณจะให้โอกาสกับความรักไหม ไม่ได้เห็นเรื่องราวของความเสียใจหรือใครทำผิดกับคุณเลย แต่เหมือนเป็นคำถามที่ถามกับตัวเองว่าเราพร้อมที่จะมีความรักหรือยัง คนคนนี้แบบโอเคกับเราไหม หรือดีไม่ดีแล้วเขาขอคอมมิตเมนต์หนักๆมาเนี่ย อาจจะแบบ ยังไงล่ะ จะตกลงไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราเชื่อว่าในเส้นทางของความรักหรือ กับ คนที่คุณ คุยอยู่นะตอนนี้ มันค่อนข้างดีนะ เราก็จะดีมากไปเรื่อยๆด้วยอะ เริ่มต้นก็ดี เริ่มต้นจริงๆอะ คุณก็มีความสุขอยู่แล้วกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ energy มันจะช้าเหมือนอย่างที่เราบอก มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้เป็น step แบบ หนึ่งสองสามสี่หรือแบบเขาเรียกอะไรอะความสัมพันธ์มันไม่ได้เคลื่อนตัวเร็วนักอะค่ะ มันจะช้านิดนึง ทีเนี้ย พอมันช้าหรือว่ามันถูกยืดออกไปอะบางทีมันจะเป็นจังหวะที่ทำให้เราคิดเหมือนกันว่า เราจะยังไงดี เรายังอยากมีคนนี้อยู่ไหม ไอ้คำถามนี้มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักคนคนนั้น ไม่ได้แคร์คนคนนั้น หรือว่าไม่ได้รู้สึกดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันเหมือนถามตัวเองว่า คือการที่รับใครอีกคนเข้ามา ในใจอะค่ะ หรือมาดูแล คนมันเป็นมนุษย์ที่เราจะต้องแบบ ยังไงมันไม่ใช่ต้นไม้อะลืมรดน้ำก็ได้หรือว่า ปล่อยทิ้งไว้บ้างก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะมนุษย์มันมีความซับซ้อนมันมีเรื่องที่ อะไรที่เราจะต้องเข้าไปดูแลหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความคิด มัน การแคร์ใครสักคนดูแลใครสักคนอย่างจริงจังอะมันไม่ได้สามารถแบบ โยนเล่นๆทำเล่นๆหรือทำผิวเผินได้อะค่ะ เพราะอีกคนหนึ่งอะเขามีความรู้สึก แล้วเราไม่รู้เลยว่าเขารับอะไรจากเราไปบ้างนะคะ คือยิ่งคนสองคนอะ จะดูแลกันนะคะ มันจะเห็นทั้ง part ที่ดีและ part ที่ไม่ดีอะเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไอ้ที่เราใส่ไปอะคะแนนอันไหนมันนำหรือไม่นำมากกว่ากันนะคะ ฉะนั้น มันเหมือนคุณกลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่าเราพร้อมหรือยังที่จะดูแลคนคนนี้ หรือว่า เราที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ทบทวนตัวเองเหมือนกันว่า กับคนคนนี้ เรามีความสุขจริงๆไหม นะคะ จริงๆมันได้คล้ายๆกับอารมณ์เหมือนเจอเขาขอ commit แรงๆเลยนะ commitment แรงๆคือแบบ คือเขามาจริงจังแล้วอะค่ะ คือแบบ แอบแซวเนาะคืออารมณ์เหมือนเจ้าสาวกลัวฝนเลยอะเหมือนแบบ เขาแบบเริ่มเข้าหาครอบครัวหรือเริ่มจริงจังมากขึ้นนู่นนั่นนี่แล้วคุณแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรยังไงเกิดทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะไรประมาณนี้นะคะ กลายเป็นคุณไปเนาะที่ ไม่ใช่สงสัยนะ แต่เหมือนแบบ ขอ confirm อีกทีนึงว่าโอเคแหละ เราจะดูแลคนคนนี้แหละ นะคะ ตลอดไปหรือว่ายาวนานที่สุดเท่าที่ คุณมีโอกาสนะคะ แต่อย่างที่บอก หวั่นใจก็หวั่นใจแป๊บเดียวนะคะ ตามธรรมชาติเราว่ามันก็ปกติเนาะ ยิ่งถ้าใครแบบว่าเคยโสดมายาวๆหรือชินกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองอะอยู่คนเดียวอะแล้วพออยู่ๆแบบว่าคือมันความสัมพันธ์มันเริ่มขยับมากขึ้นอะเขาเริ่มจะแบบจะ move ไหมจะ เริ่มคุยกันเริ่มเป็นการเป็นงานเริ่มเข้าหาที่บ้านอะมันจะแบบ มันคงมีแวบๆ panic เหมือนกันเนาะอารมณ์เฮ้ยยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็น panic มันเป็นภาระ เดี๋ยวนะเขาใช้คำว่าอะไรนะอันนี้เป็นคำจากพระภาระที่งดงามหรือภาระที่มีคุณค่ามีความหมายค่ะประมาณนี้นะคะภาระที่ดีนึกออกแล้ว มีใครสักคนเราต้องดูแลนะคะมีทิ้งๆขว้างๆไม่ได้เนาะ ยิ่งเป็นคนที่เรารักด้วยเนี่ยเราก็จะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะแต่ปิดจ็อบท้ายที่สุดยังไงก็ตาม คุณจะค้นพบความสุขที่คุณตามหาที่คุณมองหานะคะ ได้อย่างไม่ยากเย็นนักเลยจริงๆมันอยู่รอบตัวคุณแล้วแหละแต่อาจจะแบบ เนาะอาจจะ มีการ์ดที่ตั้งอยู่บ้างหรือว่าอาจจะกังวลใจอยู่บ้างก็เป็นภาวะปกตินะคะลองค่อยๆเปิดใจนะคะลองเปิดใจดูแล้วก็ ปล่อยชีวิตให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะอะไรจะเกิดก็เกิดอย่าไปคอยแบบป้องกันไม่ให้ตัวเองเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเราจะล็อกตัวเองอยู่ในที่ safe zone อะมันก็ safe จริงๆอะเราอาจจะไม่เสี่ยงนะคะแต่เราอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ มาฟังกันค่ะว่าควรให้โอกาสอีกไหมนะคะ ออกมา1ใบแล้วเนาะอุ๊ปส์โอเคค่ะ ว้าวคิดถึงไม่เจอนานแล้วไพ่ใบนี้ Five of Coins สวยมากเลยอะ Empress ค่ะ ฮะ Five of Coins Five of Wands มีเรื่อง เปลี่ยนแปลง ขออีกสักหนึ่งใบ ออกสองเลยเหรอ สองก็ได้เนาะ <laughs> ใจดีให้สองเลย สักครู่นะคะ โอเค นึกอยู่ว่าจะได้เจอกันไหมได้เจอกันจริงๆด้วย Five of Coins The Empress Five of Wands Eight of Swords ตามด้วย Eight of Swords แล้วก็ Eight of Swords นะคะ มันเหมือนคุณกำลังชั่งใจอยู่พอสมควรเลยเนาะ ชั่งใจเหมือนแบบ เหมือนต่อสู้กับตัวเอง เหมือนต่อสู้กับความกลัวที่มีอยู่ในใจอะค่ะ แล้วก็ มันมีความรู้สึกไม่มั่นคงอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วว่าสำหรับ กลุ่มนี้นะคะ มันให้ energy ที่ค่อนข้างแบบว่า เหมือนจะใช้คำว่าย้อนแย้งไม่ใช่ก็ไม่เชิง แต่แบบมันมีทั้งด้านที่เข้มแข็งแล้วก็มีทั้งด้านหนึ่งที่เปราะบางอยู่พอสมควรเลยแต่เหมือนเขาก็ให้คำตอบไว้เหมือนกันเนาะ คือเหมือนแบบสองจิตสองใจอะนึกอยู่ว่า จะไปต่อไหม แล้วก็เหมือนแบบ มีเรื่องราวในอดีตที่ ทำให้รู้สึกไม่สบายใจเหมือนมันดึง memory ขึ้นมาแล้วก็ถามตัวเองว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี แต่ในความรู้สึกเราอะ จากพลังงานของไพ่นะ มันมีความแบบ ใน connection เนี้ยที่คุณมีกับเขาอยู่อะมันค่อนข้างแข็งแรงอะคือ มัน อาการบาดเจ็บเนี้ยเรารู้สึกเหมือนว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้แปลว่าเล็กน้อยแล้วคือเจ็บน้อยกว่าหรือไม่เจ็บนะคะ แต่แค่จะหมายความว่ามันยังไม่ได้เป็นแบบอะไรที่เป็นแบบ major หนักๆเท่าไหร่อะเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบ เรื่องแบบเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ค่ะเรารู้สึกแบบนั้น อีกอันนึงที่เรารู้สึกได้ก็คือ แปลกนะ คุณเสียใจก็จริงอะแต่ ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณอะ คือ อ๋อ คืองี้ มันเหมือนหัวใจบอกไปต่อแต่สมองแบบว่าไม่แน่ใจอะสมองแบบฟีซตอนนี้คือเจอปัญหาแล้วก็แบบ หาทางแก้ไม่ได้คือหยุดชะงักไว้ก่อน หยุดชะงักไว้ก่อนเลย ยังไม่แน่ใจนะคะ แบบไม่ขยับ แต่ใจอะไปแล้ว ไปแล้วในที่นี้หมายความว่า ไม่ได้เป็นการก้าวเดินออกไปนะคะ แต่ใจที่ไปแล้วหมายความว่าใจอะหัวใจคุณอะสามารถ คือ สามารถให้อภัยแล้วก็สามารถ กลับมารู้สึกดีได้อะค่ะ รู้สึกดีได้ทั้งที่กลัวนะ ทั้งที่กังวลใจ แต่ในความเจ็บปวดมันมีความสวยงามไง มันมีเรื่องดีๆมากมายกว่านั้นนะคะ มันสิ่งที่คุณทำมาด้วยกันทั้งหมดที่ผ่านมา คือถ้าจะให้โยนทิ้งไปวันนี้คือแบบ มันเรื่องดีๆมันมีเยอะกว่าเรื่องที่ ไม่ได้ดั่งใจใช้คำนี้ละกัน มันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือน มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันแค่ยังไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า ทำลายเราแบบถึงขนาดที่ทำให้เราเสียตัวตนหรืออะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เป็น ความรู้สึกหนักๆ แต่ว่ามันเป็นแค่อาการที่ ประมาณว่ายังไม่ได้ดั่งใจ ทีนี้ในความที่ยังไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ ถ้าความรู้สึกกับเหตุผลมันตีกันอะมันก็ต้องพักแป๊บนึงเนาะพักยก ไม่ต้องไป ปล่อยให้เขาตีรันฟันแทงนะคะ พักยกแล้วก็ถอยเอามามองห่างๆว่า เอ๊ะ สรุปแล้วเนี่ย ปัญหานะคือปัญหาจริงๆไหม หรือว่าเราไปสุมไฟให้อารมณ์มันเกินเบอร์ไปเอง เป็นเราหรือเปล่าที่กลัวไปเอง เป็นเราหรือเปล่าที่กังวลไปเอง เป็นเราหรือเปล่าที่สร้างสถานการณ์มาหลอกตัวเองว่า อย่าทำเลย อย่าไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เป็นเราหรือเปล่าที่กลัวการเจ็บปวด ทำให้แบบ พอ เหมือนเจอแบบสัญญาณอันตรายคือหนีเลยถอยเลย คือ จริงๆจริงๆในทุกคู่รักมันมีปัญหาอยู่แล้วค่ะ เวลามีปัญหาโดยปกติก็คือเราก็แก้ปัญหา แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเจอปัญหาปุ๊บหนีเลยไหมวิ่งหนีเลยอันตรายน่ากลัวจังเลยหนีเดี๋ยวนี้ต้องเอาชีวิตให้รอดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ ความกลัวมันฉายชัดอยู่ในหัวใจนะคะ แล้วก็ เหตุผลน่ะ เหตุผลที่มันมาสนับสนุนความกลัว มันไม่ได้มาจาก เหตุผลที่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันไม่ได้มาจากเหตุผลที่เป็นไปอะค่ะ แต่ว่า ฟังอาจจะงงนิดนึงเนาะ คือเหมือน สมมุตินะ มีเรื่องเกิดขึ้นเช่นว่า เราไลน์ไปแล้วเขาไม่ตอบ มา2 วัน ความกลัวค่ะ ความจริงๆอะความเป็นจริงคือสมมุติเนาะเขายุ่งงานหรือว่ารถเสียหรือมือถือเจ๊งนะ อะไรอย่างเงี้ยใดๆนะ แล้วเงียบไป2 วันอะแต่ความกลัวเราไปโหมกระหน่ำว่านี่ไงไม่อ่านแอบไปมีคนอื่นแอบไปคุยคนอื่น อันเนี้ยคือเหมือนแบบความคิดที่มันไปสุมแบบสนับสนุนความกลัว แต่ว่าในความพื้นฐานความจริงอะค่ะ เราก็ควรจะคุยกันก่อนใช่ไหมว่า เอาทำไมเงียบอ่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยใจที่กลางๆด้วยใจที่ไม่กลัวใช่ไหมคะแล้วเขาบอกเอ้ย มือถือตกน้ำพอดีเข้าศูนย์พอดีหรือว่าแบบมีงานกระทันหันอะไรใดๆประมาณเนี้ย มันก็จะมีที่มาที่ไปนะคะแล้วเราก็ ไม่ต้องวิ่งหนีทุกครั้งที่รู้สึกว่าเห็นท่าไม่ดีอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของความกลัวฉะนั้น เวลามีปัญหาดูดีๆว่า มันเป็นปัญหาจริงๆหรือว่ามันมาจากใจที่เรายังฮีลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ทำให้เราแบบโลกไปหมดเลยเจอนิดเจอหน่อยก็พร้อมวิ่งหนีพร้อมที่จะหายไปกลัวกลัวที่จะเจอปัญหากลัวที่ตัวเองจะเจ็บอีกนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะรวบรวมกำลังใจกลับมาได้เองเพราะว่าตัวตนคุณที่แท้จริงอะคุณไม่ได้เป็นคนแบบนี้เพียงแต่อาจจะแบบเคยมีคนทำให้เจ็บมาก่อนเราก็เลยแบบว่า อยู่ในกระบวนการการฮีลใจเท่านั้นเองไออาการโลกๆหรืออาการกังวลกลัวมันก็จะเกิดขึ้นโผล่ขึ้นเป็นระยะระยะค่ะแต่ถ้าเรามีสติแล้วมองกับมันดีๆพยายามเข้าใจปัญหาหาที่มาที่ไปอะค่ะแล้วก็ ดึงตัวเองกลับมาเป็นระยะระยะว่าแบบ ความรู้สึกนี้คืออะไรนะทำไมเราถึงกำลังกลัว เรากลัวอะไรนะคะคือคุยกับตัวเองไปเรื่อยๆถามตัวเองไปเรื่อยๆหาต้นตอของปัญหาที่แท้จริงให้ได้ว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรนะคะ มันก็จะทำให้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะมีความแบบ ไม่สุมหัวไม่หยุมหัวตัวเองสักเท่าไหร่เนาะก็ค่อยค่อยดูแลตัวเองไปเรื่อยๆฮีลใจตัวเองไปด้วยแล้วก็มีความรักไปด้วยนะคะ ไม่หยุมหัวตัวเองนะคะแล้วก็บำบัดตัวเองไปสำหรับใคร ที่รู้สึกแบบ ไม่ไหวจริงๆนะคะต้องพึ่งคุณหมอนะคะมีตอนนี้ ถ้าเราจำไม่ผิดมีหลายพื้นที่ให้บริการนะคะไม่ว่าจะฟรีหรือไม่ฟรีนะคะอยากพูดคุยกับใครหรือใครที่รู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้ไม่โอเคจริงๆแล้วรู้สึกเหมือนความรักมันจะพังไปด้วยแนะนำนะคะให้หาแบบคุณหมอหรือว่ามันจะรู้สึกมันจะมีเหมือน 2-3 เว็บไซต์เนาะบริสสยามหรือเปล่านะคะลองหาดูนะคะมีที่ปรึกษาทั้งฟรีแล้วก็ทั้งเสียเงินนะคะหรืออาจจะเป็นทาง โรงพยาบาลรัฐนะคะเป็นกำลังใจให้นะของแบบนี้คือแบบ บางคนรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะต้องรอให้เป็นจิตอะไรอะเป็นโรคจิตหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือ เวลาใจไม่สบายเหมือนร่างกายไม่สบายเลยค่ะใจเป็นหวัดหรือว่าใจคือไม่สบายนิดหน่อยอะเราไม่ไหวจริงๆก็ไปหาคุณหมอได้นะคะไม่ต้องรอให้เป็นหนักนะคะเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข3หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าควรให้โอกาสอีกไหมนะคะ Queen of Swords ค่ะ ตามด้วย Three of Coins นะคะ แล้วก็ Strength <laughs> น่ารักจังเลย ใบสุดท้ายเป็น <gasps> Six of Wands <sighs> สุดที่รัก <laughs> เรามีความรู้สึกว่า เราไม่รู้นะว่า เราไม่รู้สึกถึงความรู้สึก ความไม่สบายใจอะค่ะ ไม่ได้เป็นคำถามของคนที่กำลังกังวลใจ ขอพูดอย่างนี้แล้วกัน ว่าแบบความรักของเรามันดูแลแบบไม่เข้าที่เข้าทางเลยเนาะ หรือว่าเขาทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จะยังไงต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนคนที่ต้องการคำยืนยันมากกว่าว่าแบบ เหมือนแบบ ควรให้โอกาสให้โอกาสในที่นี้คือเหมือนแบบเหมือนทรงเลือกแฟนอะ ควรให้โอกาสคนนี้ไหม ไม่ได้แปลว่าแบบเหมือนเขาไปทำผิดมาแล้วแบบเราจะยกโทษให้ไหมอะไรเงี้ย แต่เหมือนแบบว่า คือยังไงจะเลือกคนนี้ดีไหม อะไรประมาณนี้ มันรู้สึกแบบนั้น คือเหมือนโอกาสที่จะเป็นแฟนกับคนคนนี้ โอกาสที่จะ มีคอมมิชเมนต์กับคนคนนี้ดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มันให้ความรู้สึก เหมือน อยากได้ second opinion เนาะ เหมือนอีกคำแนะนำหนึ่งขอฟังหน่อย <laughs> ขอฟังหน่อยว่าไพ่อยากบอกว่าอะไรนะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะ เราคิดว่า สำหรับคนอย่างคุณน่ะ เลือกใครก็ได้ ฟังดูน่าหมั่นไส้ไหม <laughs> เลือกใครก็ได้ในที่นี้หมายความว่า ตัวคุณนะคะ มันมีความพิเศษอย่างหนึ่ง จะหยิบจับอะไร จะทำอะไรอะ เรื่องความสำเร็จเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมเลย ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่แบบมี energy ของแบบความสำเร็จล้นเหลือเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไหมอ่ะ เป็น อ๋อ นี่ไงที่ตอนนี้ฮิตอยู่ใช่ไหม Lucky Girl Syndrome อ่ะ เป็นทรงนี้เลยนะคะ พลังงานที่ได้นะตอนนี้คือเป็น Lucky Girl Syndrome เลย เป็นคนที่มีแต่เรื่องโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง แม้กระทั่งเรื่องความรักก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ ใครว่ายากต้องเชิญมาเจอคนนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากก็ <laughs> ไม่ได้แปลว่าแบบโอ้ยเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเวลาไม่ใช่เนาะ มันผ่านการทำงานกระบวนการอะไรตรงนั้น มาพอสมควรเลยแหละ เราเชื่อว่าเหมือนตอนนี้เหมือนคุณกำลังหาข้อสรุปมากกว่าว่า จะตัดสินใจจะทำยังไงกับชีวิตกับคนคนนี้ค่ะ มันเป็นลักษณะเหมือนเริ่มวาง plan ไว้เหมือนกันว่า step ต่อไปของความรักของเราอ่ะจะเป็นยังไงดี เราจะเดินไปในเส้นทางไหนกับคนที่เรารักนะคะ จะสื่อสารกันยังไง จะดูแลกันยังไงนะคะ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำ มีอะไรบ้างที่ เราต้องการ มันเหมือนแบบ คนวาง plan แล้วก็เริ่มมี checklist แล้วอะค่ะ ว่าโอเค นี่นะ ตอนนี้สมมุติว่าเป็นแฟนแล้วขยับเป็น เขาเริ่มมี commitment มากขึ้น จะเป็นสามีภรรยาอย่างเงี้ย คือในแต่ละ step ของความรักอะค่ะ commitment หรือวิธีการดูแลมันก็ต่างออกไปนะ คือมันมีความรักเป็น base อะถูกต้องละ แต่ว่าระดับแต่ละตำแหน่งแต่ละที่อะค่ะ มันจะมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆอะ ในภาวะปกติด้วยเวลาค่ะ ด้วยเวลาของความรักเนี่ย โดยปกติ มันก็จะพัฒนาเติบโตไปอะค่ะ เหมือนคนสองคนน่ะ ปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบช่วยกันดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้อะค่ะ มันก็จะค่อยๆเติบโต จะช้าจะเร็วหรือจะ มีเพี้ยบ้างหรือว่าใบเหลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนมีปัญหาเข้ามาใช่ไหมคะ เราก็ดูแลกันไป เนาะ แต่ ดูเหมือนว่าคู่นี้จะคุยกันเก่ง จะแบบ เน้นเรื่อง action นะคะ เน้นเรื่อง action แล้วก็มีความมั่นคงทั้งสองคนเลย มีความเข้มแข็งมากๆด้วยนะคะ มันก็เลยเหมือนแบบเป็นฝั่งสนับสนุนที่ดี ถึงจะมี challenge มีอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตั้งรับได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าวัดเกณฑ์ความสุขกับคนคนนี้นะ จริงๆใจอยากให้10เต็ม10เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าแบบ Six of Wands เขาคือ the best เนาะ คือเหมือนแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ ฉันจะ ดูแลสิ่งนี้ที่ฉันมีให้ได้ แล้วมันมาประกบกับแบบ คือมันไล่มาแต่ละอันคือดีทั้งหมดเลย ทั้ง strength นี่คือแบบ นี่ก็เข้มแข็งอยู่แล้ว นี่ก็แบบยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ย มันช่างเป็นความรักในอุดมคติซะเหลือเกินนะคะ แต่นิดนึงเนาะ ถ้า บางที เหมือนถ้าแบบ เราเน้น action กันเยอะอะอย่าเพิ่งน้อยใจเวลาเราไม่มี emotion นะคะ action มันเป็นเรื่องของการกระทำใช่ไหมถ้าคู่เราอะเขาจะโรแมนติกน้อยกว่าคู่อื่นหน่อยอะ ให้รู้เอาไว้ว่ามันแค่ เป็นภาษารักที่เขามีให้นะคะอย่าไปนึกว่าแบบ อย่าไปนึกสงสัยว่าเอ๊ะหรือไม่รักหรือเปล่าหรือว่าแบบเขาพูดคำว่ารักน้อยลงไม่ค่อยพูดคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาไปตัดสินเนาะเพราะแต่ละคนมีภาษารักไม่เหมือนกันลักษณะของคนคนนี้เขาเน้นการกระทำเป็นหลักนะคะ ใกล้ๆเร็วๆนี้จะมีเรื่องให้คุณดีใจนะคะ เนี่ยเราถึงรู้สึกไงเรา ได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่นมีเซนส์ว่าเหมือนความสัมพันธ์มันเริ่มจะขยับมากขึ้นน่ะเนี่ย มันมีเรื่องที่จะให้ฉลองกันให้ดีใจอะค่ะคิดว่า แต่ละคนมี step ไม่เหมือนกันเนาะอาจจะจากคนคุยอาจจะเป็นแฟนเป็นแฟนอาจจะเป็นเนาะแต่งงานมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน step ความรักมันค่อยๆพัฒนาไปมากขึ้นเหมือนแบบท้ายที่สุดอะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นคำตอบที่บอกเราอะ ที่ถามไปในตอนต้นว่าควรให้โอกาสอีกไหมอะ มันเหมือนถามเป็นนัยๆว่าเลือกคนนี้ถูกยัง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะแต่อย่างที่บอกใจเราเนาะส่วนตัวจริงๆก็ไม่ค่อยกล้าให้10เต็ม10แต่คือแบบ ไพ่ใบนี้คือความหมายดีจริงๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับความรักของคุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ